สวัสดีค่ะเพื่อนๆเข้มแข็งเข้มแข็งร่ำรวยออนแอร์อยู่ที่จังหวัดยโสธร ดุษณีสปาชาแนลนะคะ มาเลาะสวนค่ะ มาดูแตงกวา ตรงนู้นที่ว่าเราดูเดือนก่อนนู้นน่ะเขารื้อ นี่กำลังจะออกใหม่ มาชมสวน เลาะไปตามหัวตามสวนคือเก่า สวนแตงกวาค่ะ แตงกวาแตงล้าน ขายดีมากค่ะ เป็นพืช ล้มลุก พืชล้มลุก เดี๋ยวไป แอบส่องดู มะละกอสวนนี้อีก จะพอมีเหลือให้เรากิน สุกไหมลูกเหลืองๆ อ่อนแออ่อนแอเข้มแข็ง ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ที่จังหวัดยโสธร <coughs> นี่ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ดักเจ้าของกำลังเก็บพริกอยู่ กำลังเก็บพริก ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ดักเจ้าของสวน มองเห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆ มะละกอ มะละกอสวนเดิมๆดกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความเหลืองอร่าม นี่ มะละกอ <coughs> เอฟเอฟ จะเอ้ยเก็บเบิดยังเบิดยัง ว้ายมาเที่ยวนี้เพิ่นเก็บเบิดแล้ว <coughs> ฝั่งไหนฝั่งไหน โอ้ป่ายายสังอยู่ไกลบ้านหนองเหียบ่ ดูไม่เผ็ด พริกใครบอกพริกไหมเผ็ดดกมากค่ะเพื่อนๆมาดูมาเลาะสวน พริก พันไหนดูเอาเองนะคะ โอ้โห อาจจะถือกล้องมือสั่นไปหน่อยนึงนะคะ ไปเก็บ พี่ดุษณีก็ได้ประมาณ 2-3 โลแล้วล่ะมาสาย <coughs> มันอาจจะของๆไปสักนิดนิดนึง เฮ้ย ฝั่งนี้เก็บเสร็จแล้วเหลือฝั่งนู้น ดู พริกดกมาก ดกและงามมาก อยากรู้จังเลย ว่าใส่อะไรมันถึงได้งามได้ดกอย่างนี้นะคะ ก็ <coughs> เป็นหวีๆเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ทราบว่าเดี๋ยวจะส่องหน้าพี่ดุษณีแถบไหนเนาะถึงจะมองเห็น นี่ ดก ตัวนี้ก็ดกดี มองเห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆ มองเห็นไหมเอ่ย ดกมากเลยค่ะนี่ ดู <coughs> พริก นู่นเก็บพริกกัน เก็บพริกกัน โอเคนะคะเพื่อนๆ ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆนาน ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆพ้องน้องพี่ทุกคนนะคะ ที่ให้โอกาส นับว่าเป็นบุญวาสนาที่เราได้ทักทายกันได้แต่ละวันละวันเนาะ เว้าแล้วก็อ่อนซ้อนขา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูหลังบ้าน เสมอๆมา บ๊ายบายค่ะ รีบไปรีบมา กินเวลาเพื่อนๆนาน